สวัสดีครับวันนี้มาเจอช่องฟิชโชดัมซิ่งด่วนๆนะครับวันนี้มาวิ่งดินอยู่ บ้านรอบเมืองครับอยู่ร้อยเอ็ดครับ อยู่ร้อยเอ็ดเช่นเคยครับวิ่งงานหลวงครับชบนประธานนะครับ ขูดได้เจ้าแมคโคร เอช เค สองร้อยรุ่นแปดครับ ทีมงานตอกิติโชคเหมือนเดิม ไปแล้วครับ ยีสูโรครับ สายลั่น อยู่ใต้ต้นบักม่วง นี่ครับ รถฮีโน่เมกา นะครับ ฮีโน่เมกาของเสียนุ ดัมซิ่งบ้านแห่นะครับ ไปถอยมาใหม่ครับคันนี้ มอยี่สิบ ฮีโน่เมกา ฮีโน่เมกาคันนี้แต่ลมสี่ปากนะครับบ้านเป่า คันนี้ฮีโน่คันนี้ไปได้ไปได้รถมาจากปทุมรัฐนะครับ จัดจัด จ้านย่านปทุมรัฐนะครับ ฮีโน่เมกาเขียว สีเขียว หม้อยี่สิบนิ้วครับ ล็อกกี้ก็ขายไปแล้วครับ ล็อกกี้ขาย สี่สิบห้าบาทครับ อันนี้ฮีโน่คันนี้ได้มาห้าสิบห้านะครับ ฮีโน่เมกา เจ โอ แปด สี่ ป่ะครับ เจ โอ แปด สี่ มั้งครับคันนี้ ยังไม่ได้ถามรายละเอียดกับเสียนุเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับฮีโน่เมกา เดี๋ยวรอรถดำสักครู่นะครับคันนี้ไหม ฮีโน่นะครับคันนี้ ทีมไหนก็ไม่รู้ นะครับ เทไหนไม่รู้เนี่ย ฮีโน่ โอ้กระบะขึ้นหน่อยนะเนาะมัน มาดูทีมเราดีกว่า มาแล้วครับซีรีส์ห้าร้อย ซีรีส์ห้าร้อยเครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับ พี่แพทดัมซิ่ง สายฮอนนะวันนี้ ผมอยู่ใต้ต้นบักม่วงนะครับ ถ้าอยู่ข้างมันร้อน มันร้อนครับ ถ้าไปข้างนอกดูดิ หมวกผมก็ไม่ได้เอาลงมา คันนี้ครับ ซีรีส์ห้าร้อย ซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้ ซีรีส์ห้าร้อยครับ พี่แพทนะครับ นี่รถ วิ่งอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ รถดำมีประมาณห้าคันครับ น่าจะห้าคันนะครับ ไปแล้วครับ โอ้เสียงโบ โอ้ฮีโน่ เดี๋ยวรอรถดำสักครู่ครับ มาแล้วมาแล้วครับรถ ตะเวทนะครับฮีโน่สมอ ไม่ใช่สมอครับ ฮีโน่ซูโม่นะครับ คันนี้ ฮีโน่ซูโม่ เขียวเหนียวซับ หืมไงมาเลย หม้อหม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยวสิบห้านิ้วครับ เสียงเดินหอบนี่โอ้ ฮีโน่ ซูโม่ นี่ยังคอตาวะ โดเรมอนน้อย โอ้ จันนี่เลยวะ ควัน ซีโร่ซีรีส์ห้าร้อย ไม่ใช่ครับฮิโนเมกาครับคันนี้ ฮิโนเมกาครับ เดิมๆเลยครับคันนี้ เพโลดนะครับ โหลดดัมซิ่งครับเราจะมาปิด ท้ายด้วย ฮิโนเมกาเสียโหลดนะครับปาโหลด เราปิดท้ายด้วย รถคันนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยคันนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องพี่โจลำซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ สวัสดีครับ